เหมือนผมจะได้รับมอบหมายให้ไปยึดจุดชาลี มันเป็นที่ที่แบบว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด เพราะมันอยู่ใกล้ฐานศัตรูมากเลย เพราะฉะนั้นต้องเริ่มตีฝ่าไปก่อน รอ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 ตามหลุมไปก่อนนะ ยิงยิงเปิดไปก่อน ยิงเปิดไปก่อน โอ้ยโอ้ยอยู่เยอะจังวะป้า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  อาศัยช่วงชุลมุนไปไปไป มีปะเนี่ยไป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  เฮ้ยหลังเพื่อนหลังหลัง หลังอ่ะ โอเคแตก เอาจริงเล่นแทรกซึมอย่างนี้น่าจะเอาเก็บเสียงมาโหเสียงมันลั่นมากเลย ไปทางโปร่งน่าจะโปร่งแล้วลุย โปร่งตรงไหนเพื่อนล่วงอยู่จุด ซี น่ะ กำลังไปครับผมโอ้เดินช้าจังวะ
ทำการเข้ายึดเขตบราโว
เข้าใกล้เขตเป้าหมายแล้วเฮ้ยอย่า
เป้าหมายบราโววัน
ในเมื่อฝ่าวงล้อมทางภาคพื้นดินไปไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องปรับแผนกันหน่อยนะครับไป เราจะโรยตัวแล้วก็ไปแทรกซึม เป้าหมายชาลีของเราเหมือนเดิม อ่าแล้วค่อยๆไปค่อยๆไป ไม่มีใครเห็นเว้ย ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็นนะ เฮ้ยไม่มีใครอยู่ด้วยมั้งเนี่ย
Smoke barrage ready.
เฮ้ยเงาอะไรวะเงาอะไรอะตะคุ่มตะคุ่ม มีแสงมีการปะทะด้วยเอาแล้ว ลุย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  ไอ้น้องไม่ต้องตกใจเป็นการโชว์รอยตัวพิเศษไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวช่วยเคลียร์ภาคพื้นดินก่อน เพื่อนตามแผนเหมือนเดิมจุดชารีเป้าหมายของเรา
พูดคำนี้กับกูอย่างนี้นะ
ขอแบบไปส่งสวยๆหน่อยนะตรงนี้เหมือนมีการปะทะกันเล็กน้อย ระหว่างสองพี่ถัง แล้วฉันเป็นอะไรเนี่ยยิงไม่ค่อยจะโดนเลย
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายบราโววัน
อ่ะเตรียมตัวออกเดินทางแล้ว เออเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นสูงไปไหมเนี่ย สูง สูงอีกแล้วเหรอ สูงสูง
Oh my
โอเคน่าจะได้ประมาณนี้
god.
ก็สูงอีกแหละมองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ย โอเคไปใกล้เป้าหมายแล้วทำภารกิจต่อเหมือนเดิมครับ โดด โดดโดด
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เราได้ทำการยึดเป้าหมายบราโววัน
โอ้โหอย่างเคลียร์รอบนี้ไม่มีใครอยู่เลยหวานเลยเงี้ยลงสวยด้วยปรับอ้าวทำไมมันไม่ขึ้นไม่ขึ้นยึดอ่ะ ทำไมไม่ขึ้นยึดอ่ะเอ๊ะเอ๊ะอะไรอ่ะ ยิงไปก่อนไม่รู้คืออะไรโอ้โหแล้วปืนอย่างลั่นเลยพวกรู้หมดแล้วมั้งเนี่ย มาหน่วยแทรกซึมของเรา
ทำการปกป้องเขตบราโว
ทำการยึดครับ เราต้องยึดให้สำเร็จ
เราได้ทำการยึดเป้าหมายบราโวทู
เดียวๆเลยเดียวๆเอ้ย เอ้าทำไมมันยิงไม่โดนอ่ะ เฮ้ย คนปะเนี่ย ทำไมยิงไม่ได้อ่ะ เอ้า
กูสักอะไรเนี่ยมึงจะไม่พูดคำนี้กับกูหรอก
เฮ้ยหลังมันสักอะไรเนี่ย แต่ยังเคลียร์อยู่โล่งๆครับโล่งๆ
ศัตรูกำลังโจมตีเป้าหมายบราโววัน
เอ๊ะเสียงเท้าเสียงเท้า มาจาก ไหน
Strategic beacon ready to deploy.
เสียงเท้า
Artillery barrage ready.
จุ้ยรถถังโอ้ยหลบก่อนเดี๋ยว
รับทราบ
มาเห็น
Artillery Barrage กำลังมา
โอ้ชาลีฉันยึดได้สักทีกว่าจะได้
ทำการเข้ายึดเขตชาลี
ใกล้สำเร็จแล้วเพื่อนๆ
เราได้ยึดเป้าหมายชาลี
เฮ้ย ยิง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  นี่ไงก็ว่าเสียงเท้ามันมาจากไหนวะไอตัวนี้แน่เลย อุ้ยเฮ้ยไม่น่าขอเลยมันเห็นว่า
กำลังพลของเรากำลังทำการบุกจู่โจมเป้าหมายบราโววัน
มันเห็นแล้ว เอาออกก่อนอะไรเนี่ย เอาไงวัดไหมวัดไหม
ศัตรูโดนกำจัดเกือบหมดแล้ว
วัดไม่โดนไม่โดนเลยไม่โดนเลยจ้ะ
ชนะเป็นของเรา
โอเคจบชนะ
เยี่ยมมาก
หนักนะมึงอะเป็นเอามาก กูสงสารมึงจริงๆ เฮ้อ